ลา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 
อ่อยพี่วินใช่ปะเขาถึงได้ตามมาหาถึงที่ร้านอะบอกมาเลยนะ
ฉันก็อยู่ส่วนของฉัน ส่วนพี่วินของเธอเนี่ย ก็มาหาฉันเอง ฉันว่าเธอก็ควรจะ ไปถามพี่วินเขาดูนะ
เจตบ
แก ฉันอายเขา
อุ๊ย เจ้าของร้านอยู่ไหน ไปเรียกมาเลยนะทำไมปล่อยให้ลูกจ้างอย่างเธออะพูดจาแย่ๆกับลูกค้า
ฉันเนี่ยแหละเจ้าของร้าน
งั้นฉัน จะไปโพสต์ลงในอินเทอร์เน็ต
อือฮึ
ไปบอกว่าร้านเธอบริการห่วย แย่ไม่ได้เรื่อง มากๆเลย กลับเถอะ ศึกนี้เราแพ้
เห็นเห็นเลยแหละ
หน้าแตกหมดเลยอะ
กลับมาทำไมอีกเนี่ยฮะ
ฝันเราขอโทษเรื่องลูกแพรนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเรื่องเล็กน่ะ แล้วนี่ จะเอาอะไรอีกกันเนี่ย กลับไปได้แล้ว
งั้นขอฮอตลาเต้อีกที่หนึ่ง
ฮะ ขออีกแก้วหนึ่งเหรอ นี่กินไปทั้งหมดกี่แก้วแล้วเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้ก็ตาค้างพอดีหรอก
แก้วหนึ่ง เนาะ
อืม มองอะไรเนี่ย ว่างมากหรือไงฮะ
ว่าง
ถ้าว่างมาก ก็ไปล้างแก้วไป
จริงเหรอฝันใช่เราช่วยเหรอ
ก็จะทำไม่ทำอ่ะ
ทำดิ มาจัดการให้ ล้างนี่นะ โอเค อุ้ย
หยุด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 นี่ คุณชายวินคะ อยู่บ้านนี่ไม่เคยทำอะไรเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ขอโทษครับ
งั้น ออกไปต้อนรับแขกแล้วกัน
ต้องรับแขก ได้ สวัสดีครับ ร้านนี้อร่อยมากนะฮะกาแฟอร่อยมากนะครับกาแฟไหมครับ ขอบคุณครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับขอบคุณครับ กาแฟไหมครับ เชิญครับ ยินดีต้อนรับครับ รับอะไรดีครับ
นี่นาต้อยนะฉันเองเจ้าของร้านที่นี่
เอาเหรอสวัสดีครับนะ
สวัสดีจ้ะเพื่อนฝันเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
<laughs> ขอบใจมากนะที่มาช่วย
อ๋อยินดีครับผม
จริงๆก็ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่หรอกค่ะเมื่อกี้เกือบทำแก้วแตกเนี่ย
แค่เกือบครับยังไม่แตก
จ้าฝันนี่กลับเลยก็ได้นะเดี๋ยวน้าอยู่ดูเอง
เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะวันนี้ฝันไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวฝันอยู่ช่วยก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวพ่อแม่จะหาว่าน้าน่ะใช้แรงงานหลานสาวเกินเหตุนะสิ
โอ้ยไม่หรอกค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวฝันเก็บโต๊ะนู้นให้เรียบร้อยก่อนละกันค่ะแล้วเดี๋ยวฝันค่อยกลับเนาะถือว่าทำงานชิว
โอเคจ้ะ <laughs> ขอบใจมากนะลูก
ๆโอเคค่ะ ค่ะ
มาช่วยเก็บ ฝัน ให้เราไปส่งบ้านนะ นะ นะฝันตอบก่อนนะ นะนะ นะ
มาทำอะไรที่นี่อ่ะจะกลับบ้าน
ข้างนอกรถติดอะ รอรถโล่งก่อนแล้วกันเนาะ แล้วค่อยไปต่อ ไม่ลงด้วยกันเหรอ ไป
เดี๋ยวเรากลับรถเมล์แล้วกันนะ
เอ้ย ตามใจนะ จะไปตอนนี้หรือว่าจะกลับกับเรา ไงก็ถึงบ้านฝันพอๆกันอยู่แล้วอะ อยากติดแงกบนถนนก็ตามใจครับ เชิญครับ ล็อกแล้ว <coughs> เอาไงดีล่ะ จะเข้าไปเดินเล่นด้วยกันหรือว่าจะยืนรอตรงนี้คนเดียวดีเนาะ ไม่ไปด้วยกันจริงเหรอ ก็ตามใจ เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็คงมืดแล้วแหละ เป็นผู้หญิงอยู่ตรงนี้คนเดียวก็ อันตรายน่าดูเลยอะ
แผนสูงนะเราเนี่ย
แผนอะไรไม่มี ปกติเวลาเนี้ยมันก็ต้องไป sport club อะ สวนสาธารณะแบบเนี้ย จะมาได้ก็แค่ตอนเช้าอะ เพราะต้องมาวิ่งจ็อกกิ้งกับพ่อ
ดูเชื่อฟังพ่อมากๆเหมือนกันนะเนี่ย
ก็คงอย่างนั้นมั้ง ตั้งแต่เราจำความได้อะ ก็ไม่เคยเถียงพ่อสักครั้งเลยนะ
หืม ไม่เคยเถียงพ่อเลยเหรอ เอ้า แล้วถ้าเกิดว่าสิ่งไหนเกิดไม่อยากทำขึ้นมา แล้วก็ต้องทำงั้นเหรอ
อือฮึ เราก็ ทำตามทุกอย่างที่พ่อชอบอะ แม้บางครั้ง เราอาจจะไม่อยากทำก็ตาม จริงๆแล้ว เราไม่อยากดื้อพ่ออะ เราไม่อยากให้มีเรื่องอะไรที่ทำให้พ่อต้องเสียใจอีกอะ
พูดเหมือนกับว่า เคยทำให้พ่อเสียใจมากอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่เราหรอก แต่
ถ้าเกิดว่า ไม่อยากเล่าก็ไม่เป็นไรนะ
คือเรื่องมันผ่านมานานมากแล้วอะ แต่เรารู้นะ ว่าสำหรับพ่อเราอะ เรื่องนี้มันยังอยู่ในใจพ่อเราตลอดเวลา คือ แม่เราเสียตั้งแต่เราอายุ8 ขวบอะ เป็นเนื้องอกในสมอง พ่อเราเสียใจมาก เราจำได้ว่า ตอนนั้นพ่อเราจะร้องไห้ทุกทีเลยนะ ที่อยู่คนเดียวอะ เรารู้ว่าพ่อเราคิดถึงแม่เราตลอดเวลา
เสียใจด้วยนะ
ตอนนี้พ่อเราก็เลยได้แต่ ทำงาน ทำงาน แล้วก็วางแผนชีวิตให้เราอะ มันคงเป็นวิธีเดียวแหละ ที่ทำให้พ่อเราหายคิดถึงแม่เราอะ เราเลยไม่อยากทำให้พ่อเราต้องเสียใจอีกไง
แล้วถ้าเกิดว่า วันหนึ่งเธอ อยากทำอะไรขึ้นมาจริงๆ แต่ว่า พ่อไม่เห็นด้วยทำไงอะ
เราคงทำมันแหละ แต่ก็ไม่บอกพ่อเราอะ
แล้วจะปิดไปตลอดอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็มันจำเป็นนี่
จริงๆแล้ว เราคิดว่า เธอก็น่าจะบอกกับพ่อนะ เพราะยังไงเราคิดว่า เธอมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองอะ ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งพ่อจับได้ขึ้นมาว่าโกหกเนี่ย ไม่อยากจะคิดเลยอะว่า จะเป็นยังไงอะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็คงจะค่อยๆมืด เหมือนพระอาทิตย์กำลังตกดินมั้ง แต่บางที วันนั้นมันอาจจะไม่มืดก็ได้นะ ถ้าเรามีฝัน อยู่ข้างๆเราแบบนี้
หน้าเหมือนกระรอกเนี่ย
อะไรนะ เราเนี่ยนะหน้าเหมือนกระรอก
เหมือนมากเลยมีใครเคยบอกปะ
ไม่มี อะไรอะ
เหมือนอะ
ถ้างั้น เราก็ขอเป็นกระรอกของเจ้าหญิงแล้วกัน
เอ้ย ตอนนี้รถมัน ไม่น่าจะติดแล้วแหละ
รู้ได้ไง
เรากลับกันไหม ไป
ไปก็ได้
ไป ไปกระรอก
นั่นเหรอ
กระรอกเดินตามมาเร็วๆนะ
เชิญเลยครับเจ้าหญิงครับเชิญครับ
เอ้ ยเดินมา
เดินเลย
ขอบคุณที่มาส่งนะ
เดี๋ยวฝัน เราขอเข้าไปสวัสดีคุณพ่อแม่ฝันก่อนได้ไหม
เอาสิ
<laughs> อย่างเราเหรอจะไปคัดเลือกเป็นพระเอกละครกับเขาด้วย
เอ้าพ่อไปว่ากวีเขาแบบนั้นได้ไงนี่หน้าตาเขาก็หล่อเหลานะพ่อดีไม่ดีอาจได้นะเนี่ย
โอ้โหแม่พวกนี้ผมรักเลยนะครับ ไม่แน่นะครับผมอาจจะเป็นพระเอกคู่กับลูกสาวคุณพ่อก็ได้นะ
นี่เอาไว้ให้มันได้ก่อนเถอะ
เดี๋ยวคอยดูคอยดูคอยดูครับ
ได้ก็นับชิ้นไหน
กลับมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
พ่อแม่สวัสดีครับ
กีวี่ มาแล้วทำไมไม่โทรบอกอ่ะ
กวีเขามารอลูกแต่เย็นแล้วนะ
ไม่โทรบอกใครเขาจะไปรู้อ่ะ
งั้น ผมขอตัวกลับก่อนละกันครับ
มีธุระเหรอลูก
ใช่ครับ
จ้ะ
ลาครับสวัสดีครับ ครับ
เดี๋ยวหนูไปส่งวินก่อนแล้วกันนะคะ
กวีมาที่นี่บ่อยเหรอ
ก็ บ้านเขาอยู่แถวนี้อ่ะ
ตอบไม่ตรงคำถามอ่ะ
ก็ จะให้เราห้ามเพื่อนไม่ให้มาที่นี่ได้ยังไงอ่ะ เธอเองเธอยังมาเลย ไปได้แล้วกลับบ้านได้แล้วดึกแล้ว บาย
เดี๋ยวฝัน พรุ่งนี้เราขอไปหาที่ร้านอีกนะ
แล้วแต่ ยังไงที่นั่นก็ไม่ใช่ร้านเราอยู่ดีอะ
แปลว่าเธอจะไม่ว่าใช่ไหมถ้าเราจะไปอ่ะ
ไม่รู้ ไปได้แล้วกลับได้แล้ว บายขับรถดีๆ
บ๊ายบาย
โอเค ขึ้นรถ
บ๊ายบาย
ได้
ทำไมอยู่ดีๆไอ้คุณหนูมาส่งฝันได้อะ
ก็เขาไปที่ร้านกาแฟอะ
ร้านกาแฟน้าต้อยอะเหรอ
อืม
แล้วเขาไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ก็ช่วงสายๆอะ
นี่มันก็อยู่ฝันทั้งวันเลยอะดิ แล้วทำไมฝันถึงยอมให้มันมาส่งอะ
ก็มันบังเอิญอะ
บังเอิญบ่อยจังเลยนะ
นี่กีวี่ใครจะมารับมาส่งเรามันก็เรื่องของเราเปล่าอะ
ชอบมันเหรอ
กีวี ดึกแล้วอะกลับบ้านเถอะนะ
ทำไมฝันไม่ตอบเราอะ ในฝันเคยบอกว่าฝันไม่ชอบพวกคุณหนู ฝันบอกว่าพวกนี้จับจดติดสบายไม่จริงจังกับชีวิตไม่ใช่เหรอ แล้วในนั้นมันมีอิทธิพลทำให้ฝันเปลี่ยนความคิดได้ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่กีวี เรายังไม่ทันได้พูดอะไรเลยนะ กีวีคิดเองเออเองทั้งนั้นน่ะ กีวีกลับบ้านไปก่อนเถอะนะ วันนี้ไม่อยากทะเลาะด้วยอะ
ฝัน เฮ้ย
ลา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  ลา